ทานเนี่ย ทานเนี่ยหมายถึง มันเป็นจาคะชนิดหนึ่ง เข้าใจไหม คือการสละออก คือแก้ตัวไหนรู้ไหม แก้โลภะ แก้ความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ทานแล้วจะรวย นะ มันก็เลยเข้าใจผิดกัน แต่การนิสัยตัวเนี้ย มันส่งผลถึงภูมิจิตเรา ใจเราว่าคนที่ให้คนอื่นคือเป็นเศรษฐี เห็นไหม ใจเราเป็นเศรษฐีเราสละออกมันจะกว้าง พอเราถ้าเรายังไม่พ้นเนี่ย สัญญาตัวเนี้ย จิตตัวเนี้ย มันก็ใหญ่ มันก็จะไปจุติที่ภพที่เป็นมนุษย์สมบัติหรือสวรรค์สมบัตินั่นเอง นะ ถ้าใจเราคับแคบ มันจะอยากได้เนี่ย มันก็คือเปรตนั่นเอง เป็นเปรตสมบัติ คือจิตวิญญาณเราหิว มันจะอยากได้อยู่ตลอดเวลานั่นเอง เป็นคำสอนที่ชาญฉลาดมากพระพุทธเจ้าเนี่ย เพื่อจะมาแก้ภายในเรานั่นเอง ไม่ใช่ทานแล้วพระก็บอกว่า ถ้ามาทำบุญนี้จะรวยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม มันเป็นการทานและส่งเสริมกิเลส เห็นไหม ส่งเสริมความโลภเลยซ้ำไป มันเป็นไปไม่ได้ด้วยนะ เหมือนพวกเรากลับไปขอร้องกับพระพุทธรูปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนั้นไม่ใช่ชาวพุทธ ชาวพุทธเราเป็นอเทวนิยม ไม่ใช่เทวนิยม เป็นไปไม่ได้ กรรมคือการกระทำนะ พระอรหันต์ก็ไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่เขาเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐมากกว่านะ ท่านจะให้สติปัญญาคนนะ ให้กำลังใจคน ไม่ใช่สอนคนให้เชื่อในเรื่องงมงายนะ ศาสนาพุทธไม่ใช่ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์มันแตกต่างกันมากกับไสยศาสตร์ ไสยะแปลว่าหลับ เห็นไหม ไสยะนี่นอนหลับ เห็นไหม ไสยะ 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 พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ของผู้ตื่น เป็นศาสตร์แห่งผู้ตื่น ผู้มีปัญญา ผู้มีสติปัญญา ไม่ใช่เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราเลยไปหลงว่าต้องเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่ความเชื่อ ศาสนาไม่ใช่ความเชื่อ ความเชื่ออย่างเดียวใช้ไม่ได้ มันต้องมีสติปัญญาด้วย ไม่ใช่เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดนะ เพราะงั้นทุกวันนี้ศาสนาเราก็เลยสอนคนให้โง่มากกว่า แต่นี่ไม่ใช่ พระเจ้าไม่ได้สอนคนให้โง่ สอนให้คนมีสติปัญญา เพราะฉะนั้นวัดวาอารามมันถึงเป็นศาสตร์แห่งการเรียนรู้ แหล่งแห่งปัญญา แห่งปรัชญาจิตวิทยาทั้งหลาย
มีศาสนาองค์พระปฏิมา